มีคอมเมนต์เข้ามาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ลงทุน 5,000 เนี่ยใช้เวลา 8 เดือน แล้วก็ทำกำไรหลักล้านเนี่ยยังทำได้อยู่ไหมนะครับ หลายคนบอกว่ามันเป็นการล้าสมัยเกินไป บางคนบอกว่าอาจจะใช้ได้เมื่อสัก 10 20 30 ปีที่แล้วนะครับ แต่ผมจะบอกพวกเราว่าหลักการที่มันเป็นหลักการเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะ ใช้ตอนไหนมันก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำนั้นถ้าเราแยกองค์ประกอบจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า 1 คือความต้องการของลูกค้ามันชัดเจนฮะถ้าเมื่อไหร่ที่มีความต้องการของลูกค้า เราทำได้แน่นอนนะครับ 2 ก็คือว่าธนาคารยังปล่อยกู้ที่อยู่อาศัยให้กับคนไหม ถ้าธนาคารยังปล่อยกู้แน่นอนว่าเราก็ยังทำได้นะครับ 3 ที่ดินที่เป็นแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงขนาด 50 วา 100 วานะครับ50 60 วาอะไรพวกนี้ยังมีขายอยู่ไหม ต้องตอบว่ายิ่งเยอะเลยนะครับ เมื่อยิ่งเยอะเนี่ยถามว่ามันยังทำได้อยู่ไหม ก็ยังทำได้นะครับ 4 ก็คือเรื่องของทำเลนะครับทำเลต่างๆเนี่ยนะครับมันยังมีที่ที่ผู้คนต้องการอยากจะไปอยู่อาศัยไหม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังมีนะครับ แล้ว 5 ความต้องการใหม่ๆของลูกค้าเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามีความต้องการ แต่ความต้องการนั้นมันเติมเต็มหมดหรือยัง แน่นอนว่ามันจะมีความต้องการใหม่ๆ ทราบไหมครับว่าเวลาที่ผ่านไปอีก 30 ปี 40 ปี 50 ปีเนี่ย มันหมายความว่าเราก็จะมีผู้คนเนี่ยนะครับมันเหมือนคลื่นที่มันไล่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดังนั้นคลื่นตรงนี้นะครับมันก็จะนำผู้คนใหม่ ๆ ที่เขามีความต้องการนะครับ ผมจะเห็นได้ว่าคนที่ซื้อบ้านยุคปัจจุบันเนี่ยที่มาซื้อบ้านผมเนี่ยก็เป็นหนุ่มสาวที่อายุประมาณสัก 25 26 27 ซึ่งถามว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วเขาอายุเท่าไหร่ ก็แน่นอนก็ประมาณ 14 15 16 17นึกออกไหมครับเขาก็ยัง เรียนหนังสืออาศัยอยู่กับพ่อแม่นะครับ เมื่อเวลาที่เขาแต่งงาน เมื่อเวลาที่เขาทำงานได้มีรายได้ เมื่อเวลาที่เขาอยากจะแยกออกมาเป็นครอบครัว ถามว่ากลุ่มเหล่านี้เขายังอยากได้บ้านพวกนี้ไหม ซึ่ง มันก็ยังมีโอกาสนะครับดังนั้นการที่จะบอกว่าลงทุน 5,000 แล้วทำกำไรหลักล้านเนี่ยยังได้อยู่ไหม ผมตอบให้ยืนยันด้วยความมั่นใจนะครับว่ายังได้อยู่นะฮะวันก่อนผมขับรถไปดูต้นไม้นะครับ ก็ไปเจอกับลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่ง ทำแผงต้นไม้อยู่ตรงนั้นนะครับ ด้วยที่เคยคุยกันบ่อย เราไม่ได้เจอกันมาระยะหนึ่ง แต่ก็ติดตามทาง Facebook ก็เลยถาม ไม่ได้ถามหรอกฮะก็บอกว่าอาจารย์ตอนนี้หนูได้ไปทำแล้วนะ ก็คือทำบ้านขาย เราก็ตกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันอาจจะไม่ใช่ขาขึ้น หรือว่ามันไม่ใช่จังหวะที่ดีของการทำอสังหาริมทรัพย์ มันอาจจะเสี่ยงนะ ถ้าไม่รอบคอบรัดกุมเพียงพอ เขาบอกว่าอาจารย์สบายใจได้ หนูใช้สูตรก็คือว่าถ้าไม่มีลูกค้าหนูไม่สร้าง ถ้าไม่มีลูกค้าหนูไม่สร้างแปลว่าอะไรฮะ นั่นคือสูตรที่ผมใช้นะครับ เมื่อเรามีลูกค้าแต่ครั้งก่อนเนี่ยผมใช้ก็คือใช้เครดิตตัวเองนะครับ เพียงแต่ปัจจุบันเนี่ยตัววิธีการที่ผมใช้เนี่ยผมสอนพวกเราเนี่ยพวกเราเอาไปแปลได้หลายอย่างเลยนะครับ จริงๆผมก็ทำมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเราอาจจะกู้ไม่ได้นึกออกไหมฮะเราอาจจะมีแบล็คลิสต์เราอาจจะเดินบัญชีไม่สวย เงินเดือนเราไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเรามีองค์ความรู้ ถ้าเรา ทราบวิธีการว่าเขาทำอย่างไร แล้วเราหาที่ดินได้นะครับแล้วเราหาลูกค้าได้ เราก็จับลูกค้ามา matching กับที่ดิน เสร็จแล้วเราก็เอาแบบก่อสร้าง เราต้องมีความรู้เรื่องก่อสร้างด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปยื่นกับหน่วยงานราชการเทศบาลอบต หรือว่าสำนักงานเขตได้ใบอนุญาตมาแล้วก็เอาแบบตัวนี้นะครับกับสัญญาจะซื้อจะขายไปยื่นกู้ ก็ได้ลูกค้ากลับมานะครับกำไร 300,000 500,000 สบายมากนะครับถ้าหลังใหญ่ก็กำไรล้านกว่าบาท อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันทำง่ายมาก ผมบอกได้เลยนะใครๆก็ทำได้นะครับทุกวันนี้ผมก็ทำเล็กๆอย่างนี้ทีละหลังสองหลังจนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เป็นองค์ความรู้สิ่งที่เป็นที่ผม สะสมมาเนี่ยนะครับก็ได้บอกกล่าวแล้วก็สอนพวกเรานับหมื่นคนแล้วนะฮะแล้วก็มีคนสำเร็จทั่วประเทศทุกจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้อะไรมากมายของคือไม่ต้องโลภมากมายจะเอาเป็นหลายๆพันล้านโดยที่เราขาดความรอบคอบอันนั้นก็อาจจะมีอุบัติเหตุทางด้านธุรกิจได้แต่ถ้าเราทำด้วยความระมัดระวังจับเงินล้านยุคนี้ด้วยการลงทุนน้อยที่สุดหรือว่าแทบจะใช้คำว่า0 บาทได้ไหมนะครับผมยืนยันว่ายังมีอยู่นะฮะแล้วใครที่อยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้มากกว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็ทักเข้ามานะฮะทางเพจชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะฮะหรือว่าจะเป็น Line @Akeinspire นะครับซึ่ง Akeinspire เขียนเหมือนกับช่อง YouTube ที่ท่านกำลังกดติดตามอยู่ที่นี่แหละนะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะทักข้อความเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดเข้าไปนะครับผมการันตีเลยว่าการลงทุนหลักพันของท่านนั้นจะทำเงินหลักล้านหลายสิบล้านเป็นหลักร้อยล้านได้นะครับแล้วก็มีคนทำมาแล้วด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราทุกคนให้ได้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยความมั่นคงทางด้านการเงินอย่างรวดเร็วนะครับ